อยู่ตรงนี้นะลูกโพนี่ ว่ามุดอะไรกางเกงกางเกงแม่ล่ะลูก เป็นที่น่าสงสัยของเรายิ่งนัก
ขอบคุณแม่สาวนิดนะคะ
แม่สาวนิดเนี่ยใครอะไรอะ
ไม่ใช่ เขาขอบคุณเจ้าของรางวัล
ตอนที่สารฉบับแรกส่งมา พอองค์มังสุมาเห็นลูกขององค์หญิงที่ลาวันนะโอ้หลงไหลได้เพิ่มกอดจูบลูบใจเลยแต่พอสารฉบับที่สองส่งมาโกนองค์หญิงที่ลาวันและพระปู่พินทาเลยเป็นฟืนเป็นไฟเราไม่รู้ว่าเราไปพาตัวเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
ขอบคุณด้วยนะ
เดี๋ยวเรา ปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วอะเดี๋ยวแกล้งปลอมเป็นที่ลาวันแม่งเลย <laughs> อย่างนี้นะลูกกินยากินอะไรไป
พี่สาว
ขอบคุณนะครับสำหรับ
พี่แม่นะครับ
รางวัล ด้านหน้าเวทีนะครับที่มีให้กับพระเอกศรรามของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไม่รู้ว่าหม่อมเช่าจะทำได้หรือเปล่าแต่หญิงจะ
ถวายบังคมเพคะองค์หญิง
พี่กัดนะครับ
เจริญสุขเถอะจ้ะ นี่แม่บ้านมาใหม่แล้วจ้ะ
ไม่ใช่เพคะ กระหม่อมฉัน มาทูลถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับกระหม่อมฉันเพคะ
เรื่องอะไรจ้ะ
แต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่ยอมรับเพคะ
หมายความว่ายังไง
พี่บิ๊กน่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณครับ
เขาหาว่าหนูนะไปปอกลอกเขาค่ะ
ใครนะ
ทั้งที่เขาน่ะเป็นคนทำหนูทุกอย่าง
ขอบคุณครับ
หนูแค่สิบเก้าเอง
อ๋อที่เพิ่งไปโหนกระแสมาใช่ไหม
พี่บิ๊กอะ
โล
ปฏิเสธทุกอย่าง ทั้งที่เขาปู้ยี่ปู้ยำหนู
แต่สรุปว่าเรียกเขากี่ล้านนะจ๊ะ
อ๋อ ไม่เรียกค่ะแค่อยากเล่าให้ฟัง
คุณธิดา
ใจบุญซะด้วย
นี่ใครเนี่ย ใครจ๊ะ
หม่อมฉันที่ลาวันเพคะ มาขึ้นเฝ้าองค์มังสุมาแล้วเพคะ
ที่ดาวัน
Yes sir
คนประเทศอะไร
ร้องชมด้วย
สดาโสนพจนา
ดาวันเหรอ
สดาโสนพจนา มังสุมายังแค้นใจ ว่าดูหรือดูที่ราวัน ว่าดูหรือดูที่ราวัน เคยดูถูกกันกลับมาอยู่ไกลๆเลยชักดาบออกมาถือ
ใจเย็นๆก่อนพระองค์ท่าน
ที่ราวันจะไปไหนจ๊ะ ชักดาบออกมาถือ ในมือมุ่งหมาย เขาเคยดูถูก
ไป
หากทางพระสิ่งวังแทบวาวาย ไม่ได้เห็นแม้แต่ชายพระสิ้น มันมินเอาเขาไว้ แต่พระเคยรักเคยหลง เคยประสงค์แก้มใส มองเห็นคนเคยรัก เอามีดใส่ฝัก เอาเขาไว้
เก็บแล้วรอดแล้ว
พระใจเย็นๆก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ใจเย็น
โอ้ย ที่รายที่รา ที่รายที่รา มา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  มาใกล้ๆ
ไปลูกเขาเรียกแล้ว
ไม่ใช่เขาเรียกที่ลาวันนั่นแหละ เรียกที่ราวันไม่ได้เรียกมา
อ๋อ ไปแล้วเพคะ
เรียบร้อยจริงๆ
อุ้ย ปวดเข่าหมดเลยเพคะ
อยากเห็นหน้าคนดี ฟังพี่เอาเขาไว้ เอาเงยหน้าขึ้นในน้องเอาเงยหน้าขึ้นในน้องแม่คู่ครองสามวัย
จะเงยหน้าทั้งทีเดี๋ยวพลางหน้า
เคยเห็นแต่ในรูปภาพ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้เห็นตัวจริงแล้วอยากจะรู้จังเลย ว่าในรูปกับตัวเป็นๆเนี่ย แบบไหนมันสวยกว่ากัน
องค์หญิงอยากเห็นหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อยากเห็นเหมือนกันจ้ะ
แต่ทอดพระเนตรพร้อมกันเลยพระยาค่ะพระบิดา
จ้ะพระท่าน
ธิดาวัน ฮะ ทิราเอ่ยทิราวัน ทิรา ทิราวันสวยจริงนั่นสวยบรรลัย
บอกสวยที่ผายไวก็จะดีกว่า
แต่ความแค้นพระยังมี มินเรานี้เอาเขาไว้ อย่าอยู่ไปเลยคนใจร้ายเออ เออคนใจดำ
ไปไปวังจับคุกด้วยกระแสง
เฮ้ย
ขอเดชะไอ้มังชะงายพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
ไอ้มังชงาย
จะหงายนี่แน่
มึงอะมังชะงายจะหงายไหนเล่า
จะหงายเนี่ย
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ก็พระองค์เล่นอะไรของเขาล่ะ
เออ
นี่เล่นลิเกมักง่าย
มักง่ายยังไง
แทนที่จะมามาฟันจะมาแทงเราเราจะได้มีเวลากระตุกวิกสอนรามใช้พุ่งเอาไปไง
เดี๋ยวนี้โตแล้วพุ่งได้แล้วเว้ย
เล่นอะไรเนี่ยมังชงาย
ก็ลองใจพระองค์ดูดูว่าพระองค์จะทำยังไงถ้าเกิดเจอที่ลาวัน
ฮะ ก็จะตายฟรีนี่ไง
เอ้า
เล่นไม่รู้เรื่อง
พระองค์มัน
แล้ว ใส่กระโปรงอะไรเนี่ยเลอะเทอะใหญ่แล้วไปไป
ไปพาตัว เข้ามานะสิ
จับมาได้หรือเปล่า
จับได้พระเจ้าค่ะ
จับตัวมาได้ใช่ไหม
ได้
ถ้าอย่างนั้น คำสั่งของรามังสุมา ไปนำตัวที่ราวัน มาเข้าเฝ้าเราเดี๋ยวนี้
รับได้เก้า
และรีบไปเปลี่ยนชุดด้วย
ได้เลย
ใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
ปวดหัว
เกือบแล้วเกือบปิวแล้ว อย่าเพิ่งเจอที่ลาวันเลยเจออีช่วยก่อนเถอะ
โอ้โห
เฮ้ย แหมไม่สมประกอบจริงๆด้วย
กางเกงกูดีๆใส่ซะยืดหมดแล้ว
ปากกองมันมีเกงนี่ใส่ด้วยเหรอ ว้าว โอ้โห บัวลอ
เฮ้ย
ย เอานึกว่าลูก
เวทีนู้นไม่ใช่เวทีนี้
นึกว่าลูกบัวลอยอะ
ไม่ใช่ อันนี้ปลากิมไข่เต่า
โอ้
บัวลอยใส่ไข่
ไม่ใช่
เนี่ยตั้งแต่กูเกิดมาเป็นคนเนี่ยกูเพิ่งเห็นไข่เงือกก็วันนี้แหละ มันมีด้วย
เงือกมันไม่มีจริงเงือกเป็นเรื่องแต่ง
เออ เออเว้ย
เอ้ย
ง่ายอ่ะ
เลี้ยงหมามาที่บ้านน่ะ
ใครเลี้ยงหมา
มึงเลี้ยงหมาเปล่า
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่เลี้ยงแล้วจะเห็บจะเกาะนี่ไง
มานมฉัน
โอ้นึกว่าตัวเห็บเกาะ
สปอร์ตบาร์เป็นไงมั่งเธอ
อืม วะ
เป็นไงมั่ง
เมื่อกี้นี่กูแกล้งปลอมเป็นที่ลาวันไปขึ้นฟ้าองค์มังสุมา
มึงจะเหน่อทำไมล่ะ คุยกับกู
นี่แม่นะ
เอาขอโทษแม่
แม่เอ
แม่ไหนอะ
อ่ะ
แม่ไหน
แม่ผู้บังเกิดเกล้านะ นี่กูแกล้งปลอมเป็นที่ลาวันไปขึ้นเฝ้าองค์มังสุมา
ไปนาน
เออ
พอกูบอกกูเป็นที่ลาวันนะโอ้โหเข้ามากอดเข้ามาจูบเข้ามา ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกูกูปัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
เขาชอบมึง
นี่เขาชอบกูมากรักกูมากนี่เข้าไปในห้องนะไปหยิบพระมาให้กูกูเสือกทำวิกหลุดอดเลย
ฮะอะไรวะน่ะ
พระอะไรไม่รู้ละตะเกียบยาวเป็นวาเลยล่ะ
ยังแล้วอย่างกูเนี่ยพอเป็นที่ลาวันได้ไหมเธอ
นะ
เป็นที่ลาวันได้ไหม
เป็นที่ลาวันได้
ได้ใช่ไหม
ได้ลองดูหันไปก่อนหันหลังไปก่อน
ทำไมนานจัง
หันหลังเข้าไปนะ
เออหันไป
มาไปนานแล้วเนี่ย
เออใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะนาง
ใจเย็นๆก่อน
ไอ้มังฉงายมาได้ยังวะ
คงจะ
มาแล้วแม่เจ้าค่ะ
นางคงจะกลัวตายนะพระเจ้าค่ะ
แค่ไปตามที่ราวันทำไมมันช้าแบบนี้ ช้าจริงๆ
นะ
ยังไม่ทันพูดทันจาเลย องค์มังสุราตรวจสันดอกแล้วเจ้ากรู
มังสุมาจ้ะ
เมื่อกี้เรียกอะไรอ่ะ
มีกระดก
ใครเรียกมังสุมรา เรียกยากซะด้วย
น่าจะเป็นลูกครึ่งพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้มึงบอกเจ้าให้เปลี่ยนบันไดได้ไหม
ทำไมล่ะ
ไม่พอตูดกู
กูอยากเห็นชักโครกที่บ้านมึงจังเลย
ใช่ยืน
อ๋อใช้ยืนแล้วหย่อนเลย
ถวายพระโคมไหมคะ หม่อมฉัน เธอ
อะไรอ่ะ
ที่
เจ้าที่
เออ ถวายบังคมไหมคะ
ใครเนี่ย
หม่อมฉัน ที่ลาวันมาหมอเฝ้าแล้วไหมคะ
ธิดาวัน ธิดาวันที่โดนรถทับตายเมื่อเย็นเนี่ยเหรอ ตัวขาวลายจุดใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นสัตว์เลี้ยงที่ลาวันอันนี้ที่ลาวันหลานพ่อปู่มินทาไงเพคะ
ธิดาวัน หลานสาวพระปู่มินทาอย่างนั้นเหรอ นี่ตายไปแล้ว
นั่นหัวนมหรือเม็ดมะยมดอง
เฮ้ยไหนพระมึงอะ
ใครอ่ะ
ฮะ
ไหนพระมึง
ก็ผ้าแสงมันยังไงเรา
มึงหลอกกูเข้าไปตายนี่
เฮ้ย
เออ
นี่ใครวะเนี่ย
อันนี้ยังจำกูไม่ได้เลยน่ะ มังช่วยไหมล่ะ
ฮะ
มังช่วย
ไอ้ช่วย เฮ้ยมึงช่วยไปเปลี่ยนชุดได้ไหม
ก็อยากจะลองใจฟาบาทดู
พอกันเลยทั้งคู่เลยไปไป
ช่วยช่วย
ฮะ
ช่วยเอาวิกออกไปที่อื่นได้ไหม
ทำไมเรา
กูเด็กกางเกงไว้ไง
ไอ้ห่าเหมือนเก็บไม่หมดอะ
มันไม่มีกระเป๋ามันยัดไม่หมด
บอกว่าให้ไปพาตัวธิดาวันมา เล่นอะไรให้มันฉงาย
อยากตายกันหรือยังไงฮะ
ก็ลองตายดู
ไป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 เปลี่ยนชุดได้แล้ว
เห็นเครียดเครียด
ไปได้แล้ว
เออเดี๋ยวจะพอ อ้าว
ช่วย
และไอ้นี่เขาเปลี่ยนชุดเขาไม่บอกใครเลยไงมึงอะฮะ
ก็กลับมาแล้วมึงจะมาปลอมตัวทำไมเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหตรงไปหมดเลย
มึงมาแหกตู้แล้วนี่กูเนี่ยนี่
กูอยากเห็นว่าซิลิโคนเป็นยังไง
ไม่ต้องอยากรู้มึง
เฮ้ย ไปเปลี่ยนชุด
ไปเข้าเรื่องเราไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณครับที่สองนะครับ